โรงเรียนลานทรายพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ นายทศพรสมพันธ์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาฟิสิกส์จากสถาบันราชภัฏนครราชสีมา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาการสอนฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครูเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนลานทรายพิทยาคม เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนลานทรายพิทยาคม ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ดร.ทศพรสมพันธ์ ได้วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ มีจิตสาธารณะ มีทักษะวิชาการ ทักษะกีฬา และทักษะพื้นฐานทางวิชาชีพ มีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน และพัฒนากิจกรรมต่างๆของผู้เรียน มีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนคอยช่วยเหลือผู้เรียนที่ด้อยโอกาส เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีเครือข่ายร่วมพัฒนาผู้เรียนจากทุกภาคส่วน จัดทำบันทึกข้อตกลงทางวิชาการเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์กับหน่วยงานต่างๆ เช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ มหาวิทยาลัยบูรพา และศูนย์คชศึกษา โรงเรียนลานทรายพิทยาคมใช้เทคนิคการนิเทศภายในตามแผนการนิเทศบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน เพื่อพัฒนาการศึกษาผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน พี แอล ซี แอล เอส ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินและจัดทำตารางนิเทศภายในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีแบบนิเทศชั้นเรียนที่เน้นผลที่เกิดกับผู้เรียนครบทั้ง แปด ตัวชี้วัด ตามแบบประเมิน พี เอ ซี จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning พัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและบรรลุตามวัตถุประสงค์ นิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้ครูเปิดชั้นเรียนในปีงบประมาณ สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ในรายวิชามีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีผลการทดสอบระดับชาติพื้นฐาน เพิ่มขึ้นทุกรายวิชา และมีสี่รายวิชาที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ ผู้ปกครองชุมชนและผู้มีส่วนได้เสียมีความพึงพอใจในการปฏิบัติงานของสถานศึกษา โดยความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ ส่งผลให้เกิดผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ โรงเรียนลานทรายพิทยาคมเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพท โอบิกสเปเชียล ระดับ สาม ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านภาวะความเป็นผู้นำของผู้เรียน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น คลิปสั้นภายใต้หัวข้อ How to Say No to ยาบ้า โครงการสื่อสารสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระทรวงยุติธรรม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายคลิปสั้น ภายใต้หัวข้อ How to Say No to ยาบ้า โครงการสื่อสารสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด รางวัลผู้บริหารและครู นายทศพรสมพันธ์ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ นายทศพรสมพันธ์ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ประเภทผู้บริหาร ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสาม นางสาววงเดือนชนวงศ์ได้รับโล่รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาที่ปฏิบัติงานดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาสุรินทร์ นางบุญยืนสุขสำโรง ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ นางพรณพัฒน์จำปาทอง ได้รับรางวัลครุสดุดีประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากครุสภาจังหวัดสุรินทร์ นายธนาวัฒน์คงนาค และนายวีรสิทธิ์เกษรนวล ครูที่ปรึกษานักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทวิชาชีววิทยา การประกวดแข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค จากมหาวิทยาลัยพะเยา นายวิรสิทธิ์เกษรนวล และนางทิติพรแก้วปัน ครูที่ปรึกษานักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทวิชาคณิตศาสตร์ การประกวดแข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค จากมหาวิทยาลัยพะเยา นายวิรสิทธิ์เกษรนวล ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการแก้ปัญหาด้วยทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์และสิรินธรวิชาการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ นายปรมินทร์ศรีงาม และนางสาวศศิธรเมืองโคตร ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ประเภทครูระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสาม รางวัลนักเรียน เด็กชายธินวุฒิดาทอง เด็กชายธนพงศกรฉิมงาม เด็กหญิงดวงรัตน์รุนสอน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทวิชาชีววิทยา การแข่งขันการตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค จากมหาวิทยาลัยพะเยา นางสาวจุฑามาศนินเขต นางสาวชุติมามลีงาม และนางสาวนันทศินีสายวัน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทวิชาคณิตศาสตร์ การประกวดแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค จากมหาวิทยาลัยพะเยา นายณัฐพัฒน์ฉิมงาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการแก้ปัญหาด้วยทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์และสิรินธรวิชาการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
แดนดินถิ่นที่รักเราเชิดชู